สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้กลับมาอยู่ช่อง Talin กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ในเกม LINE Rangers นะครับกับ ไอ ดี ห้าผมนะหรือ ไอ ดี สายฟรีปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาอัปเดต ไอ ดี หน่อยนะว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ ไอ ดี ผมก็เกียร์ก็ยังไม่ต่างจากเดิมมากเท่าไหร่นะใส่ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ช่องไหนก็ใส่พลังโจมตีกับปล่อยตัวนะอันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะ แล้วก็ผมกำลังปั้นศักยภาพอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้เลเวลผมก็เลเวลห้าสิบสองนะครับ ยู ห้าสิบสองนะ ก็น่าจะประมาณป้าย L น่าจะปีหน้านะครับอาจจะปีหน้าเนาะประมาณ เดือนมีนาประมาณนั้นนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่ได้ขยันฟาร์มขนาดนั้นนะฟาร์มไม่เรื่อยอย่างเดียวนะครับ ลีกก็จบทองหนึ่งนะไอ้ทองสองบางครั้งนะครับบางถ้าขยันหน่อยก็ทองหนึ่งนะ ทีมป้องกันก็มีแพ้บ้างมีชนะบ้างนะครับ ไป ตี พี พี แล้วกันไม่พูดพร่ำทำเพลง ผมก็จะพยายามคัดทีมตีที่มันตีง่ายนะครับเพราะว่า อ่าไอดีผมไม่ได้มี damage ครบทุกธาตุขนาดนั้นนะแล้วก็ อ่า ruby ผมก็เก็บไปเดือนหน้านะครับเพราะว่าเดือนหน้าอาจจะมีอัปเกรดธาตุมืดนะดูก่อนนะครับถ้าไม่มีผมก็จะข้ามนะ ไปเปิดนู่นเดือนธันวาดูนะ แต่ถ้ามีผมก็เปิดนะครับอันนี้เลือดสิบหกล้านไปเนี่ย ใช่อันนี้เลือดสิบหกล้านนึกว่าหนึ่งร้อยหกสิบล้านนะ น่าจะไหวนะครับไป ผมก็จะปล่อย auto ไปนะแล้วก็กบผมก็น่าจะมีประมาณสิบแปดตัวนะครับเดี๋ยว รอดูประมาณ ท้ายเดือนนะครับไม่ก็โคลโบหน้านะว่าผมจะเปิดได้ไหมถ้าเปิดได้ผมก็จะปั้นนะครับถ้าเปิดไม่ได้ผมก็จะไปปั้นในตัวเชือดเชือดมังกรตัวเนี้ย ผมพูดว่าจะปั้นนะ ไปน่าจะชนะนะตาเนี้ย เกียร์เขาก็ไม่ดีนะเกียร์ผมก็ไม่ดีเหมือนกัน แต่แบบผมก็หลบร้อยต้านร้อยนะไอ้หลบร้อยอย่างเดียวนะครับไม่ใช่ต้านร้อยนะ ไอ้มูลตุริยางเนี่ยก็ตีเลือดแค่สามสิบหกล้านเองนะโคตรน้อยเลยเป็นสายพลังที่เลือดน้อยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวเก่านะ เดี๋ยวรอแบบปั้นตัวใหม่นะครับอาจจะถ้าเดือนหน้าโคโลบูเป็นสายพลังนะผมก็อาจจะปั้นนะครับแต่ถ้าเปิดได้ไม่อีกเรื่องนึงนะ ว่าตอนนี้ตัวผมมีแค่ประมาณ สี่สิบเก้าตัวนะครับรอนั้นรีก็ประมาณ อ่าเจ็ดสิบตัวนะแล้วก็ถ้าท้ายๆเดือนอีกน่าจะเจ็ดสิบตัวนะ เจ็ดสิบแปดสิบตัวนะอาจจะถึงนะครับ อันนี้ผมยังแลกมาครบนะแต่ก็ไม่น่าจะเปิดเพิ่มมานะ แล้วก็ในด่านยากอีกผมก็ยังเล่นไม่ผ่านนะครับติดอยู่ด่านสี่สิบแปดแล้วนะเพราะว่าผมยังไม่ได้บัตเต็ดนะครับถ้าได้บัตเต็ดมาก็น่าจะดีขึ้นเยอะนะ ไป อ่าไปดีนี้ โอ้ตีไม่ได้นะกินโทกิเขาเลือดเยอะเกิน อ่าทีมนี้ก็ไม่น่าจะไหวนะเพราะว่าผม damage ไม่น่าจะฆ่าเขาได้นะครับ อ่ะลองดูไหมอ่ะลองดูแล้วกัน ไป let's go เขาก็ไม่มีตัวยืนนะผมก็ไม่มีตัวยืนนะครับ วัดกันเลย damage ใส่ damage นะ อ่าดูเหมือนว่า damage ผมจะ skill ไวกว่านะอ่าเห็นไหม skill ผมน่าจะไวกว่าผมก็น่าจะชนะตรงนี้นะ ใช่ใช่ใช่ผมน่าจะชนะใช่ใช่ใช่ชนะละ skill ผมไวกว่านะก็เลยชนะมาได้นะครับถ้า skill ผมช้ากว่านี้นิดนึงผมน่าจะแพ้นะก็มีอัปเกรดธาตุนะครับผมไม่มีนะ มีดิมีของธาตุไฟนะครับ อ่าชนะนะ อ่า ทีมนี้ไม่น่าไหวนะเขา max เยอะกว่าผมอีก ทีมนี้ก็ไม่น่าไหวนะครับเขาเลือดสองร้อยกว่าล้านเลยนะ ตีไม่ตายหรอกไม่มี damage ธาตุน้ำนะ ทีมนี้ กินโทคิอีกแล้วไม่ไหว อ่าทีนี้ตัวบินนะนี่ดาเวชีโดนแน่นอนนะครับ อันนี้เลือดเจ็ดล้านไม่น่าจะตายนะครับ อืมทีมนี้ก็ไม่น่าจะไหวนะ ต้องคัดทีมตีหน่อยนะ ไอดีมันเป็นไอดียังไม่ไม่โหดมากนะครับต้องคัดทีมตีหน่อย อ่าทีมนี้ ถ้าผมฆ่าเอเลนได้ผมก็น่าจะโอ้โห ไม่ไหว ขนาดเขายังไม่แม็กเลือดเขายังขนาดนี้ คัดทีมตีนานหน่อย อืมทีมนี้ มีแววจะชนะนะ อ่ะมีแววอยู่นะอ่ะไปลองดู ไป let's go โอ้ชนะนะ เพราะเขาไม่มีตัว สายพลังที่ใส่เลือดเยอะๆนะ อืมยังชนะอยู่นะ เออทีนี้ไม่ไหว ก็รอรีบมาขยับกันแล้วกันค่อยมาทำคลิปอีกทีหนึ่งก็คลิปนี้คือเพียงเท่านี้ครับก็เป็นแบบคลิปมาอัปเดตไอดีสั้นๆเนาะ ไอ้ มงกฎเนี่ยผมก็ยังไม่เล่นนะครับเดี๋ยวค่อยเล่นนะ ไอ้อันนี้ผมก็ยังไม่เล่นนะครับอันนี้ผมยังอัพไม่ตันเลยนะ กบผมก็พยายามหาๆอยู่นะว่าอ่านี่แบบนี้ผมสุ่มนะ จริงๆไอ้ตู้แบบเนี้ยมันไม่ควรสุ่มนะครับมันควรสุ่มประมาณสี่ตัวนะแต่ผมก็สุ่มไปเลยผมค่อยคิดเท่าแหละ ไอ้แบบนี้มันหาง่ายอยู่นะแร่ม่วงเนี่ย ถ้าฟาร์มทุกวันนะไม่มีปัญหาแล้วครับ เดี๋ยวลองแบบ เพราะส่วนใหญ่ผมสุ่มมันไม่ค่อยการันตีเท่าไหร่นะ มันจะมาลองสุดท้ายนะครับ หรือไม่ก็แบบเกือบสุดท้ายนะอันนี้การันตีแหละ อ้าวไม่การันตีเรียบร้อยอันนี้ผมข้ามไปนะ คือแบบไอ้กบแดงเนี่ยผมเก็บไปนะ ทิ้งเลยกบแดงเนี่ยอ่ะมียี่สิบตัวแล้วเดี๋ยวให้คิดอีกทีหนึ่ง ก็คลิปนี้คือเพียงเท่านี้ครับเป็นคลิปมาอัปเดตไอดีสั้นๆนะแล้วก็ไอตัว พี ร้อยผมก็ใช้ทีมนี้นะ ทีม พี ร้อยผมใช้ประมาณนี้นะ ตัวนี้ผมว่ามาตานะครับเลือดมาสี่สิบสองล้านนะชิ้นแรกเอามาเป็นตีนะครับจริงๆก็ใส่เป็นธนูก็จะดีกว่านะมันตีไวกว่านะครับเอาไว้ตีป้อมนะ แต่ผมก็ใส่ประมาณนั้นนะมันจะได้ได้ได้ทั้งเลือดได้ทั้งอันนี้นะ ก็ คลิปนี้คุณเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ